ธัมโม สันทิติโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก ยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโน สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโต สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทัง ปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโต กสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโย ทักขิเนยโย การณิโย อนุตตรังปุญญาเขตัง ชยันโตโพธิยามูเลสังกยานังนันทิวัฒโนตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตาปัลลังเก ปทวิปุคคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลัง สุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทัง มจาริสุปทักขินังกายกัมมัง กัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปทักขินานิกาตวานรพันตเท ป ทักขิเน สัมพุทธมุทิสิตวานะ โพธิงวาตัสสสัทธุโน โยปุญญังปะสเวโปโสตัสสะกิงนามะทุลพัง บุคคลผู้ได้ประสบบุญเพราะการกระทำบุญเจาะจงซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือเจาะจงต้นศรีมหาโพธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นก็ตาม บ่มีอีหยังเลยที่เขาจะได้มาโดยยาก เพราะฉะนั้นลำดับต่อไปให้เฮาน้อมใจ นึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้สั่งสมอบรมมาแสนยาวนาน กว่าจะได้ตรัสรู้โพธิญาณ แล้วสั่งสอนเวไนยสัตว์ นำเครื่องสักการะมีดอกไม้ของหอมเป็นต้นนี้น้อมบูชาคุณของพระองค์พร้อมกัน อรหตาทีหิ
ปตาติ
นวะคุเนหิ
วะคุเนหิ
สมันนาคตัสสะ
สัมมาทัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมาน
อิมานิ
ิ นานาวันนานิ
นานาวันนานิ
ปุพพานิจา
อุปานิจา
คันธาทีนิจา
คันธาทีนิจา
เทมา
เอมะ
อิทังโนปุญญัง
อิทังโนปุญญัง
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
ปัจจโยโหต
ปัจจุโยโหตุ
อิมัง
อิมัง
ปุญญาภาคัง
ปุญญาภาคัง
สัพพสัตตานัง
สัพพสัตตานัง
เทมา
เทนะ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ประกอบด้วยคุณเก้าประการ
ผู้ประกอบด้วยคุณเก้าประการ
มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น
มีความเป็นพระอรหันต์เป็นต้น
ด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี
ด้วยเค้รื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
มีดอกไม้ทั้งหลาย
มีดอกไม้ทั้งหลาย
อันมีสีงดงามต่างๆ
อันมีสีงดงามต่างๆ
พร้อมทั้งของหอมเป็นต้น
พร้อมทั้งของหอมเป็นต้น
ขอส่วนบุญนี
ข้อส่วนบุญนี
จงเป็นปัจจัย
้ จงเป็นปัจจัย
แก่พระนิพพาน
แก่พระนิพพาน
ถ้าหากข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ถ้าหากข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด
ในวัฏฏะสงสาร
ในวัฏสงสาร
ขออย่าได้ไปสู่อบายภ
ขออย่าได้ไปสู่อบายภูมิ
ูมิ ขึ้นชื่อว่าความบ่ม
ขึ้นีชื่อว่าความบ่ม
อย่าได้มีแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ี อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงได้เกิดในประเทศอันสมคว
จงได้เกิดในประเทศอันสมควร
ร ในตระกูลอันเป็นสัมมาทิฏฐ
ในติระกูลอันเป็นสัมมาทิฏฐิ
ได้พบเจอกัลยาณมิ
ได้พบเจอการยาณมิ
ตร คอยซักนำแต่สิ่งที่ดีง
ค
ม
ชักนำแต่สิ่งที่ดีงาม
ให้ได้ฟังพระสัทธรรม
ให้ได้ฟังพระสัทธรรม
ยินดีในการประพฤติธรรม
ยินดีในการประพฤติธรรม
แทงตลอดอรรถและธรรมโดยง่าย
แทงตลอดอรรถและธรรมโดยง่าย
อย่าได้มีอุปสรรคขัดขวางใดๆ
อย่าได้มีอุปสรรคขัดขวางใดๆ
ขอให้ข้าพระเจ้าทั้งหลา
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย จงบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน
จงบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน
ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ตามเสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
อันใกล้นี้เท
อันใกิล้นี้เถิด
น ข้าพระเจ้าทั้งหลา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ย ขออุทิศส่วนบุญนี
ขออุ้ทิศส่วนบุญนี้
ให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอให้เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จงมีส่วน
จงมีส่วน
ในบุญนี้ด้วยเถิ
ในบุญนี้ด้วยเถิด
ด สาธุ
สาธุสา
สาธุ
ธุ
สาธุอนุโมทามิ มีบาง ทินังตาระยะ โอโตโมจิยา ฉันโต สมยัง สันโต สมยัง อาสัทโธอาสาสิยัง ปรินิพุโตปรินิพพาปิยัง สุโธโสทิยังพุทโธโพธิยัง เขาข้ามแล้วจะนำสัตว์ทั้งหลายให้ข้ามพ้นไปนำ เขาพ้นแล้วจะนำสัตว์ทั้งหลายให้ข้ามพ้นไปนำ เขาฝึกตนเองดีแล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายได้ฝึกนำ เขาสงบจากกิเลสแล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายได้สงบนำ เขาหายใจโล่งแล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายได้หายใจโล่งนำ เขาดับสนิทแล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายได้ดับสนิทนำ เขาบริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายได้บริสุทธิ์นำ เขาตรัสรู้แล้วจะให้สัตว์ทั้งหลายได้ตรัสรู้นำ ขอบุญนี้จงเป็นปัจจัยแก่อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณด้วยเถิด